สวัสดีครับ อยู่กับผม Pockpack นะฮะ อี พี ที่ หก ครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ Copy ชุด kit นะครับ ให้มันเป็น สอง อันนะครับ เวลาไปเล่นมันจะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้เราเป็นชุดที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ผมเบอร์ แปดสิบเจ็ด แล้วผมก็มีเบอร์ แปด แปดสิบหก นะครับ ไว้เล่นเป็นแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็น ทีเนี้ย กลองชุดเนี้ยผมอยากให้มันเล่นตอนที่มันเร็วๆครับ เป็นเพลงเร็วๆ มันจะได้ตี splash ตีฉาบได้สองตัว จะได้มาเต็ม มีใช้หน้าด้วย แล้วทีนี้เวลาผมอยากจะไปท่อน slow ท่อนท่อนช้าเนี่ย ผมก็เลื่อนมาทางซ้าย ทีหนึ่งเป็น แปดสิบหก แล้วมันก็เป็น อ่า มันก็มีเสียงน็อกของ snare ออกมา แล้วตรงนี้ก็เป็นฉาบเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น label นะครับ ต่างกันตรงนี้ พอจะไปเร็วนะครับ จังหวะเพลงเร็ว แล้วก็เลื่อนมาทีหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เป็น นี่ เป็นอย่างนี้ไป นะครับ เพราะงั้นวันนี้มาแนะนำวิธีการ Copy นะครับ เราเอากองตัวนี้เป็นชุดหลักก่อน แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วเราจะ Copy ตัว แปดสิบเจ็ด ไปวางไว้ที่ แปดสิบหก เพราะมันใกล้กันนะครับ เพราะงั้นตอนนี้ แปดสิบเจ็ด นะครับ เวลาเรา Copy นะครับ เรากดคำว่า Quick ตรงนี้นะครับ Quick เสร็จแล้วก็เลื่อนตัวกลางนะครับ ลงมาที่ Copy นะครับ ตรงกลางมาที่ Copy นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้ง ทีนี้เราจะ Copy ชุด kit มาเลย ชุด kit คือชุดทั้งหมด ถ้าแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นเดียวนะครับ เรา Copy kit นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้มัน Copy มาละ แล้วเราเลื่อนมาที่หน้าที่เราจะวางนะครับ คุณจะไปหน้าไหนก็ได้ แต่ผมเอาหน้าใกล้ๆเป็น แปดสิบเจ็ด เออ เป็น แปดสิบหก ตรงนี้มันเป็น แปดสิบหก ละ ไม่ว่ามันจะเป็นแผ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณตั้งเสียงอะไรไว้ก็แล้วแต่ เราจะ Copy ชุดที่ แปดสิบเจ็ด มาวางแล้วนะครับ เพราะงั้น อ่ะ มา แปดสิบหก กด Quick เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ Paste ตัวนี้นะครับ เลื่อนตัวกลางครับ มาที่ Paste ครับ กดโอเคหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วกดตรง kit นะครับ เรา Copy kit นะครับ เราก็ต้องวาง kit ตรงนี้ไป กดโอเค ปั๊บ มันจะถามว่า คุณจะ วางทับมันเลยไหมนะครับ ให้คุณกด โอเคนะครับ แต่ผมจะไม่กดให้คุณดู เพราะผมตั้งเสียงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมันหายนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้คุณได้เสียงโอเคนะครับ ไม่ใช่สิ คุณได้ชุด แปดสิบเจ็ด เนี่ย ตรงเนี้ย แปดสิบเจ็ด มาวางที่ แปดสิบหก แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมจะพาคุณเปลี่ยนเสียงตรงนี้ ให้เป็นเสียงน็อก นะครับ ไปดูกันนะครับ เรามาที่เมนูนะครับ หนึ่งครั้งครับ แล้วก็ไปที่ Instrument นะครับ กด Enter ไปที่ Layer นะครับ ผมจะผสมสองเสียงนะครับ เป็น Mix นะครับ เพราะงั้นปรับตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น Mix นะครับ Layer Point เป็น เป็นหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่ง Instrument A นะครับ เป็น Snare สิบสอง ตัวนี้ครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ เบอร์ ศูนย์หนึ่งสอง Snare สิบสอง นิ้ว Snare เอ็กซ์ เอส ที เค เนี่ยครับ โอเคนะครับ กดโอเคไป อีกตัวหนึ่งครับ Instrument B เป็น Snare เบอร์ สิบสอง ตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็หมุนเลือกไปนะครับ Mute off นะครับ Dynamic on นะครับ ต่อมาไปที่ Edit ครับ เลือกไปตรงนี้ไป Edit ครับ Tuning แถวนี้ปรับตรงนี้นะครับ Tuning แถวนี้ปรับตรงนี้ Tuning ตรงนี้ปรับบวก สามร้อย ฝั่งนี้บวก สามร้อย นะครับ เอ บี เท่ากัน Muffing ศูนย์ ศูนย์ Soft Attack ศูนย์ Tune Color นะครับ ผมปรับไว้ที่ แอล สิบ ทางขวาตัว A เป็น ศูนย์ ตรงนี้แล้วแต่ชอบครับ Pitch Sweep ศูนย์ ศูนย์ Volume แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ ตรงนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ Pan เป็น Center นะครับ Reverse เป็น ศูนย์ นะครับ จบแล้วครับ Hi-Hat Control ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ปล่อยโล่งไว้นะครับ โอเค ทีนี้ได้ละตัวนี้หนึ่งตัว ต่อมามาตัวนี้เหมือนกันเนาะ ต่อมามาตัวนี้ครับ ที่มันแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันจากตัวเมื่อกี้ เมื่อกี้ แปดสิบเจ็ด เนี่ย จะเป็นร็อกเป็นฉาบ แปดสิบหก นะครับ ก็จะเป็นเสียงนี้นะครับ ไปดูกันวิธีการปรับครับ ไปที่เมนูนะครับ ติ๊กตรงนี้หนึ่งครั้งนะเป็นฉาบเป็นอะไรก็แล้วแต่ติ๊กไว้หนึ่งครั้ง Instrument นะครับ กด Enter ครับ Instrument นะครับ ข้างบนนะครับ Instrument Layer Type เป็น Mix นะครับ เป็น Mix เสร็จแล้วมาที่ Tree มันอ่านว่าอะไร Tree Chime Tchimi นี่แหละ อะไรสักอย่างนี่แหละ ไปที่ Percussion สอง เบอร์ ศูนย์ สาม สาม นะครับ หมุนตรงนี้นะครับ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ไปหากรุ๊ปมันก่อนโดยหมุนตัวกลาง หมุนตัวกลางไปหากรุ๊ปนี่นะครับ มาหากรุ๊ปที่ Percussion สอง เบอร์ สามสาม ก็หมุนตรงขวาไปที่เบอร์ สามสาม ไปเรื่อยๆ อ่า เบอร์ สามสาม ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วมาที่ตัว B นะครับ ตัว B ผมเลือกตัวนี้ครับ Crotail นะครับ Percussion สอง เบอร์ ศูนย์ สาม เก้า นะครับ ก็หมุนไปนะครับ หาไม่เจอก็หมุนกรุ๊ปตรงนี้นะครับ ให้เป็น Percussion Percussion สอง เบอร์ สามสิบเก้า อ่า ไปเบอร์ สามสิบเก้า โอเค เป็นเสียงนี้นะครับ Mute Group เป็น off ครับ Dynamic off นะครับ เพราะว่าไม่ต้องผมไม่ต้องการ Dynamic นะครับ ผมต้องการแตะเตาะมันเบาๆเนี่ย มันก็มาแล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไป on มัน Dynamic ถ้าเตาะเบาๆ เบาเบานะครับ เป็น on ไปเลยเราต้องการเสียงที่มันกังวานอยู่แล้ว ผมก็เลยเป็น off นะครับ ไปที่ edit ต่อครับ tuning นะครับ ฝั่ง B ปรับตรงนี้นะครับ ฝั่ง A ปรับตรงนี้ B บวก ห้าร้อย A บวก ห้าสิบ Muffing จริงๆ ต้องเป็นศูนย์อ่ะเป็นศูนย์ไปเลย ศูนย์ ศูนย์ Soft Attack ศูนย์ ศูนย์ Tune Color ศูนย์ ตรงนี้ High สิบห้า นะครับ Pitch Sweep ศูนย์ ศูนย์ Volume ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ อ้าวทำไมมันต้อง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ล่ะ เอาใหม่สิ อ๋อ มันจะมีติ้งมาด้วย อ่า ผม ผมก๊อปตัวอื่นมา อ่า ไอตัวชายตัวนั้นนะเป็นศูนย์ อันนี้เป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ เพราะงั้นตอนนี้มันมาแค่ตัวนี้แล้วนะครับ ผมขอโทษทีนะครับผมเพราะว่าผมไปเซฟมาจากตัวอื่น แต่เอาไว้ก็ได้ ถ้าคุณต้องการติ้งนะครับ ถ้าคุณต้องการติ้งเปิดศูนย์เนี่ย ตามใจชอบครับ จะมีติ้งมาด้วย สักสามสิบก็ได้มั้ง อ่า จะมีติ้งมาด้วยนะครับ เสียงก็จะได้ดูแบบมีมิติ ไม่ต้องการก็ปรับศูนย์นะครับ ผมเอาศูนย์ไว้ก่อนนะครับ ถ้าต้องการก็ปรับขึ้นนะ เพราะว่าผมไปตั้งไว้กับกองชุดอื่นนะครับ pan เป็น center ครับ reverse ไม่มีนะครับ hi-hat control ไม่มีครับ จบครับ มีเท่านี้นะครับ ตามทันหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น แปดสิบเจ็ด นะ เห็นไหมครับ พอจังหวะเพลงช้านะ เพลงมันท่อน ท่อนร้องเนี่ย เห็นไหมครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย เพราะว่า Copy มาเปลี่ยนแค่สองตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งทุกคลิปเลยนะครับ เวลาเซฟเสียงเสร็จแล้วเนี่ย เวลาที่เราตั้งเสียงเสร็จแล้วนะครับ กดปิดเครื่องด้วยนะครับ เพื่อเซฟเสียงจะได้ไม่หายนะครับ เดี๋ยวผมกดปิดเครื่องค้างไว้นะครับ ดูนะครับ มันก็จะ now saving ครับ มันก็จะเซฟเสียงที่เราตั้งไว้ จะได้ไม่หาย เปิดเครื่องครั้งต่อไป มันก็จะเซฟไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เสียงที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ อ่ะ ก็จะออกมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ดู YouTube นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่อง Pockpack เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ